ไบร์ทมาเฟียแค้นรักตอนที่ ยี่สิบเก้า ผมนั่งแท็กซี่เข้ามาในโรงพยาบาล ก็เจอเข้ากับหมอวัด ผมกับหมอขึ้นลิฟต์ไปพร้อมกัน จนมาถึงห้องของแบงค์ที่ลูกของผมรักษาตัวอยู่ พอเข้าไปในห้อง ผมก็เจอเข้ากับแม่ ทันทีที่ผมเห็น ผมก็วิ่งเข้าไปกอดแม่ทันที เหมือนผมรู้สึกได้ว่า ผมห่างจากแม่มานาน ส่วนหมอวัดก็เดินเข้าไปดูอาการของลูกผม ผมคุยกับแม่อยู่นาน ผมไม่ได้บอกเรื่องที่ผมตั้งครรภ์แล้วแท้ง แล้วก็เรื่องที่หมอบอกว่าความจำบางอย่างของผมหายไป เพราะผมกลัวแม่เป็นห่วง ผมกอดกับแม่ได้สักพัก ผมก็เดินไปหาเจ้าตัวเล็กที่ตอนนี้หมอวัดกำลังตรวจเช็คตามร่างกายของลูกของผมอยู่ หมอครับ ลูกผมเป็นไงบ้าง เจ้าแบงค์ไม่เป็นไรแล้ว การผ่าตัดของเจ้าแบงค์ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง วินสบายใจได้ อีกหน่อยไม่เกินอาทิตย์เจ้าตัวเล็กก็กลับบ้านได้แล้ว จริงเหรอครับหมอ ผมคุยกับหมอวัดอยู่นานจนมืดค่ำ คุณหมอเอ่ยบอกผมว่ารู้สึกหิว หมอเลยชวนผมออกไปหาทานข้าวข้างนอก ผมก็เลยขอตัวกับคุณหมอคุยกับแม่ก่อน ส่วนหมอวัดบอกว่าจะไปรอผมที่ข้างล่าง ทันทีที่หมอวัดออกไป แม่ก็รีบเอ่ยถามทันที วิน ครับแม่ วินออกมาแบบนี้ คุณไบร์ทล่ะ เขารู้ไหม แม่พูดอะไร วินไม่เข้าใจ ก็คุณไบร์ทไง วินไม่กลัวเขาจับได้หรอ ออกมาบ่อยๆแบบนี้มันไม่ดีนะลูก แม่ แม่พูดอะไรครับ วินไม่เข้าใจ ทำไม ทำไมวินจะต้องกลัวเขาด้วย เขาเป็นใครหรอครับแม่ แม่ วินมีอะไรจะบอกแม่ แต่แม่สัญญากับวินก่อนว่าแม่จะไม่ตกใจ อะไร วินมีอะไรหรือเปล่าลูก บอกแม่มาเลยนะ คือ วินเข้าโรงพยาบาลครับ ฮะ อะไรนะ วินเป็นอะไรลูกถึงได้เข้าโรงพยาบาล วินเป็นอะไรไหม เจ็บตรงไหนไหมลูก ใจเย็นๆครับแม่ วินไม่เป็นอะไรครับ แต่หมอบอกว่า วินความจำเสื่อม มีความจำบางส่วนของวินหายไป อะไรนะ วินความจำเสื่อม งั้นก็แสดงว่า วินจำเขาไม่ได้ใช่ไหมลูก เขา เขาคือใครครับแม่ วินไม่รู้จัก แม่พูดถึงใครครับ ก็คุณไบร์ทไง คนที่เขาซื้อตัวลูกไปอยู่ด้วย คนที่เขาให้เงินลูกมาสองร้อยล้าน เราถึงได้มีเงินรักษาเจ้าแบงค์ไงลูก ถ้าเขารู้ว่าวินแอบออกมาแบบนี้ วินไม่กลัวเขาหรอ ถ้าแม่หมายถึงผู้ชายคนตัวสูงๆ ที่อยู่กับวินตอนที่วินเข้าโรงพยาบาล วินไม่เป็นอะไรครับแม่ แม่สบายใจได้ แต่ช่างเถอะ ทำไมวินถึงจะต้องกลัวเขาด้วยล่ะครับ ถึงเขาจะน่ากลัว แต่วินก็ไม่เห็นกลัวเขาหรอก ไม่เห็นเขาจะทำอะไรวินเลยแม่ มีแต่ตามวิน ไม่รู้จะตามวินมาทำไม แม่ หมอรอวินนานแล้ว งั้นวินไปก่อนนะ เดี๋ยวคุณหมอวัดก็จะรอ ฝากเจ้าแบงค์ด้วยนะครับแม่ เดี๋ยววินซื้อของมาฝากแม่ด้วย ไม่ต้องหรอกลูก สิ้นเปลืองเปล่าๆ แม่สั่งข้าวที่โรงพยาบาลมาทานทุกวัน วินไม่ต้องเป็นห่วงแม่หรอกลูก ไปเถอะเดี๋ยวหมอเขารอ งั้นวินไปนะครับแม่ ผมคุยกับแม่เสร็จ ผมก็รีบเดินออกมาจากห้อง แต่หมอวัดนี่สิ ยังไม่ไปข้างล่างเลย กลับเดินเล่นรอผมอยู่นอกห้อง คุณหมอ ไหนว่าจะไปรอวินข้างล่างไงครับ ก็หมอรอวินไง จะได้เดินลงไปพร้อมกัน วินกับหมอเดินเข้าไปในลิฟต์เพื่อที่จะลงไปข้างล่าง ทันทีที่ลิฟต์ถึงชั้นหนึ่ง ไบร์ทที่เห็นคนตัวเล็กเดินออกมาจากลิฟต์ ก็รีบเดินเข้าไปหาวินทันที วิน วินจะไปไหน แล้วลูกล่ะ พี่ขึ้นไปหาลูกได้ไหม นี่คุณ คุณจะตามผมมานี่เลยเหรอ ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่รู้จักคุณ ผมจำคุณไม่ได้ แล้วผมก็ไม่อยากรู้จักคุณด้วย เลิกตามผมได้แล้วครับ วิน วินฟังพี่ก่อนได้ไหม พี่แค่อยากรู้ว่าทำไมลูกถึงเข้าโรงพยาบาล ลูกเป็นไงบ้าง พี่ขอไปดูลูกหน่อยได้ไหม นี่คุณ ใครลูกคุณ คุณอย่ามาพูดมั่วๆนะ ถึงผมจะความจำบางอย่างหายไป แต่ผมก็ยังจำได้ว่าลูกของผมไม่มีพ่อมาแต่เกิด วิน ฉันขอโทษ ที่ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับนายและลูกเลย พี่ขอโอกาสได้ไหม ขอได้ดูแลวินกับลูกก็พอ ทำไม ทำไมผมต้องให้คุณดูแล ในเมื่อผมกับคุณเราไม่ได้เป็นอะไรกัน คุณหมอครับ คนตัวเล็กเอ่ยบอกหมอหนุ่ม เพราะคนตัวเล็กอยากรีบตัดบทสนทนาระหว่างตนกับชายตัวสูงตรงหน้า เมื่อวินเอ่ยบอกหมอจบ วินก็รีบเดินผ่านมาเฟียหนุ่มทันที ก่อนที่ไบร์ทจะใช้มือซ้ายของตน จับไปที่ข้อมือขวาของคนตัวเล็กร่างบาง นี่คุณ คุณจะทำอะไร ปล่อยผมนะ แต่เป็นวินเป็นฝ่ายที่สะบัดมือไบร์ทออก แต่มาเฟียหนุ่มกลับไม่ยอมปล่อย จนหมอหนุ่มเห็นท่าทีระหว่างคนตัวเล็กที่ตนกำลังตามจีบ กับชายแปลกหน้าที่จับมือคนตัวเล็กอยู่ หมอวัดก็รีบใช้หมัดขวาต่อยไปที่ใบหน้าซ้ายของหนุ่มมาเฟียทันที คนเขาไม่รู้จัก ยังจะมาเซ้าซี้ นายเป็นโรคจิตหรือไง ออกไปจากโรงพยาบาลฉันเดี๋ยวนี้นะ หมอหนุ่มเอ่ยบอกหลังจากต่อยไปที่ใบหน้าของมาเฟียหนุ่ม มึงเป็นใคร มึงมายุ่งอะไรด้วย ผัวเมียเขาจะคุยกัน เสียงมาเฟียหนุ่มเอ่ยขึ้น หลังถูกหมอหนุ่มต่อยเข้าที่ใบหน้า เมื่อมาเฟียหนุ่มพูดจบ ด้วยความสัญชาตญาณของคนเถื่อน เมื่อโดนต่อยไป ไบร์ทไม่ยอมปล่อยให้ถูกต่อยคนเดียว ไบร์ทจึงยกหมัดขวาของตนขึ้น หวังจะต่อยชายที่กล้าลูบคมของตน แต่หมัดของไบร์ทยังไม่ทันจะได้ทำสำเร็จ แต่กลับเป็นใบหน้าของมาเฟียเอง ที่โดนคนตัวเล็กตบเข้าซะก่อน คุณหยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่ามากลางแถวนี้ แล้วผมก็บอกคุณแล้วว่าผมไม่รู้จักคุณ และที่สำคัญ ผมไม่ใช่เมียคุณ ผมบอกคุณแล้วว่าผมไม่อยากรู้จักคุณ หมอ ไปเถอะครับ ทันทีที่วินพูดเสร็จ วินกับหมอวัดก็เดินออกไปขึ้นรถ แล้วขับรถออกไปทันทีทำให้หนุ่มไบร์ทตอนนี้บันดาลโทสะ ใช้หมัดของตนชกไปที่ผนังโรงพยาบาลทันที ด้วยความหงุดหงิดทำให้เลือดเต็มหลังมือของมาเฟียหนุ่ม จากนั้นไบร์ทมาเฟียหนุ่มก็ออกมาจากโรงพยาบาล เพราะตอนนี้ก็เป็นเวลามืดค่ำโดยไบร์ทเดินทางกลับมาที่คฤหาสน์ปีชาไพศาลดังเดิม กลับมาดูความเรียบร้อยที่คฤหาสน์ของตน นายครับ คุณแพทเธอหนีไปแล้วครับ เธอหลอกให้ไอ้ช้างพาออกไป ไอ้ช้างมันหลงในตัวคุณแพท เพราะคุณแพทยั่วจนไอ้ช้างหลงในคุกใต้ดิน ไอ้ช้างเลยพาคุณแพทหนีออกไปแล้วครับ ตอนนี้ไอ้แจ็คพาลูกน้องออกไปตามแล้วครับนาย เป็นเสียงของก้านรายงานผู้เป็นนายของตนเมื่อนายมาถึง ช่างมันเถอะ ปล่อยมันก่อน ตอนนี้กูยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่ มึงช่วยโทรไปบอกไอ้แจ็คเลิกตาม ไม่ต้องตามนางล่านั่นละ เสียเวลา ปล่อยไปก่อน กูมีงานใหม่ให้พวกมึงทำ ครับ นายสั่งมาเลยครับ มึงรู้ใช่ไหมว่าตอนนี้วินกับกูมีลูกด้วยกัน ครับนาย มึงไปตามสืบให้กูที ว่าลูกกูเป็นยังไงบ้าง อยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนที่กูมาเมื่อครู่ เรื่องของวินกับลูกกู สืบมาให้หมด กูให้เวลามึงถึงแค่พรุ่งนี้เช้า ครับนาย ไปได้แล้ว แล้วไปตามป้าสายใจมาให้กูด้วย เป็นเสียงของมาเฟียกล่าว คุณท่านมีอะไรคะ สายใจกล่าวถาม เรื่องที่บอกเรียบร้อยดีไหม เรื่องที่สั่งไว้เรียบร้อยดีค่ะ ห้องคุณท่านกับห้องนอนฝั่งเลสฝั่งซ้าย สายใจสั่งให้ช่างจัดการมาทุบทิ้ง สร้างเป็นห้องเก็บผ้าเช็ดตีนเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนห้องรับรองที่คุณวินเคยนอนเมื่อปีก่อน สายใจให้นางกบกับนางเขียดทำความสะอาดย้ายของคุณท่านจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณท่านเข้าไปพักได้เลยค่ะ ดี งั้นตั้งโต๊ะเลย ฉันหิวไบร์ทหลังจากทานข้าวเสร็จก็รีบขึ้นไปอาบน้ำและนอนหลับๆตื่นๆคิดไปคิดมากับเรื่องที่เกิดขึ้นกับตนในห้องนอนรับรอง ที่คนตัวเล็กเคยนอนอยู่จนรุ่งสาง มาเฟียหนุ่มก็รีบตื่นอาบน้ำจนลงมาทานข้าวหวังจะมาฟังเรื่องที่ให้ลูกน้องของตนไปสืบเมื่อคืนมาณโต๊ะทานข้าวในห้องอาหารคฤหาสน์ปีชาไพศาล ได้เรื่องไหมก้าน ครับนาย คุณวินมีลูกจริงๆครับเป็นเด็กแฝดชายสองคนครับ ตอนนี้นายน้อยห้าเดือนแล้วครับคุณท่าน ชื่อบอลกับแบงค์ครับ มาเฟียได้ยินชื่อของลูกตนก็อดยิ้มไม่ได้ ที่คนตัวเล็กยังอุตส่าห์ตั้งชื่อลูกของตนทั้งสองให้คล้ายกับตน ไบร์ทบอลแบงค์ ตอนนี้นายน้อยอีกคนอยู่ที่อุดรครับ อยู่กับน้องของคุณวินครับ แต่ว่า นายน้อยอีกคนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลที่คุณวินพูดมาจริงๆครับ แต่อาการดีขึ้นแล้วครับหลังผ่าตัดเมื่อห้าวันก่อนมีคุณแดงแม่คุณวินกับคุณวินเฝ้าอยู่ที่นั่นครับคุณวินน่าจะตั้งครรภ์ตอนที่คุณไบร์ทไล่ออกไปว่าแต่นายเอออยากตรวจ ดี เอ็น เอ ไหมครับ กูรู้แล้วมึงไม่ต้องย้ำไอ้สัตว์กูไม่ต้องตรวจกูก็รู้ว่าลูกกูกูไม่ใช่ควายกูไม่ได้โง่ ที่เรื่องแบบนี้ฉลาดดีจังตอนโดนคุณแพทเขาสวมเขาตั้งนานสองนานกับหูหนวกตาบอดไล่ลูกกับเมียหนีการพูดในลำคอเบาๆหวังว่าผู้เป็นนายจะไม่ได้ยิน มึงพูดอะไรไอ้ห่ากูได้ยินนะลามปามนะมึงเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมึงก็ได้ไปอยู่ในคุกใต้ดิน ผมไม่ได้ว่าอะไรนายนะครับนายหูฝาดหรือเปล่า ว่าแต่นายจะให้ผมไปตามจับคุณวินมาให้ไหมครับไม่ต้องกูยังไม่ได้สั่งไม่ต้องสะเอะ ตอนนี้วินเขาจำกูไม่ได้เลยคืนจับเขามามีหวังเขาเกลียดกูเข้าไปอีก กูได้อดเป็นพ่อคนพอดีมึงไปเตรียมเครื่องบินให้กูไปกูจะไปอุดร มึงให้ลูกน้องมึงขับรถตามกูไปทีหลังก็แล้วกัน นายจะไปทำไมครับอุดร นายไม่ไปตามคุณวินหรอครับ ไอ้ห่าเรื่องแบบนี้มึงเสือกโง่เหมือนควายมึงไม่รู้หรอว่าวินจำกูไม่ได้ขืนกูไปตามกูก็ต้องโดนไล่ตะเพิดเหมือนเมื่อวานสิวะ ไอ้สัตว์ มึงไปบอกว่าสายใจจัดของให้กูด้วยส่วนมึงก็ไปกับกูให้ไอ้แจ็คอยู่ดูความเรียบร้อยที่นี่ ครับนาย หนึ่งวันผ่านไป ไบร์ทมาเฟียหนุ่มตอนนี้มาถึงสนามบินของตนที่อยู่อุดรมาเฟียมาถึงพร้อมกับก้านและลูกน้องของตนและไบร์ทให้สายใจตามตนมาด้วยหวังว่าจะให้สายใจมาช่วยดูแลลูกของตน ทันทีที่ลงมาจากเครื่องบินก็มีเหล่าบรรดาลูกน้องที่มุ่งหน้ามาก่อนนำรถลีมูซีนกันกระสุนมารับมาเฟียหนุ่มซึ่งตอนนี้รถลีมูซีนคันหรูกำลังมุ่งหน้าไปที่อำเภอที่ลูกของมาเฟียกับนิกน้องของวินอยู่ รถคันหรูวิ่งผ่านบ้านยายทองจนมาถึงบ้านเป้าหมายที่มาเฟียหนุ่มหมายจะมา เอ้า อีสีมันรถผู้ใดแล่นไก่บางยาอีหามึงคือมาหรูแท้อีหา เอาอีทอง กูจิไปรู้ตีมึงก็ออกไปเบิ้งแม่แม่นรถผู้ใดแล่นไปยัง เอาจังสันตีสีข้าสันกูออกไปซองเบิงกันเด้อมันขี่ไปใส ไปไปไปอีทองกูก็อยากหูรถมันคือมางามแท้ เอา มึงก็ย่างไว้ไว้เนาะอีหา อีสี รถมันไปจอดบ้านอีแดงตัวมาเบิงมาเบิง มึงบ่เสียกูมึงออกมาเบิงอีสีใสใสอีหลีติมึง นั่นนั่นมึงเห็นบ่เอ้าแม่นอีหลีตัวทอง กูว่าซุ่มปล่อยเงินกูคักๆมึงมันมาเก็บเงินกูตัวนั้นเอ้า แม่นตีสี เอ้าอีนี่มึงบ่ฮู้ติว่าอีแดงมันใหญ่มาอยู่ดีกะยอดมันหนีหนีตัวกูเห็นเขาว่าเขาซากันเบิดอำเภอเอ้าพัดว่าอีกละ เอ้า ว่าแต่อีแดงมันบ่ได้อยู่บ่แม่นติอีสี เออกะแม่นนั่นล่ะทอง เขามาหยังสั่น เออกะแม่นได้ล่ะทองมันบ่อยู่ อีแดงมันบ่อยู่บ้าน แล้วเขามาหยังสั่น บ่เป็นมาส่งยาติสี เอายาหยังล่ะทองมึงกะว่าไปอีนี่ เอ้ากะยาบ้านั่นเด้ เขาก็ขี่รถแบบนี้ล่ะมาส่ง อีแดงมันบ่อยู่ กูว่าบักอันน้อยๆนั่นน่ะ อยู่แต่บักอันน้อยๆลูกมันนั่นนะ บักนิกบักนักหันเด แม่นบ่มันชื่ออีหยังมันชื่อบักนิกติบ่แม่นเขามาส่งยามันติอีสี เอ้า อีทอง มึงอย่าเว้าแฮงแต่กูก็ว่าบักอันน้อยๆน่ะลูกมันส่งคืออยู่ได้ทอง กูว่าเขามาส่งยาคือมึงว่าคักๆ โอ้ยกับมิตาแนวเดียวละอีนี่ เบิดเมืองกูว่านะ ลูกอีแดงนี่แต่ละคนก็เป็นหายเนาะทอง ผู้หนึ่งกะท้องบ่มีพอ ลูกผู้หนึ่งกะขายยา มีแต่ผู้คักๆ เอาอีสีหลานมึงมาตัวนั่น มาแต่สายละลา ขอบตาคือดำแท้ โอ้ย อีทองหลานกูมันเลี้ยนหลายตัว ขอบตาเลยดำยังเหมือนแรกนะอ่านหนังสือสวดสวดบ่หลับบ่นอนหามึง เอาหลานมึงมาไปโรงเรียนติสี มือนี่คือวันจันทร์ คือหัวกระบายโมงหนึ่ง มันว่ามันเก่งกว่าครูครูแล้วเห็นมันหยุดตัวทอง เอาจังสั้นตี โอ้ย ลูกหลานมึงก็เก่งตัวเนาะ สันกูเมื่อก่อนเด้อกูสิไปส่งข่าวคุมทั้งพุ่นก่อน ว่าลูกอีแดงเขามาส่งยามันเฮาก็สิได้ระวังโตซอยกันตัว เออเออเออข้าสันมึงกลับไปซะทอง กูสิไปคุมทั้งพี่ เอาจังสันตี กูไปแล้วเด้อสันเด้อ เออเออเออไปซะ จบตอน หลังจากจบนิยายในตอนนี้แล้ว เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe พร้อมกดกระดิ่ง ช่องติ่งคนหล่อด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่อุตส่าห์รับฟัง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ